ห้าสถานที่สุดอันตรายที่ยังมีผู้คนอาศัยอยู่ มันอยู่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย ไปดูกัน กระท่อมของโซเวในสวิตเซอร์แลนด์ ช่างหาอยู่จริงๆ กับกระท่อมตัวตึงบนเทือกเขาแมทเทอร์ฮอร์นของเทือกเขาแอลป์ที่ถูกสร้างโดยนักปีนเขาชาวบัลแกเรียนนามว่าเออร์เนสโซเวในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า โดยมีแนวความคิดที่ว่าหากมีพายุหิมะขึ้น ที่นี่จะเป็นที่หลบภัยชั้นดีในยามฉุกเฉิน โดยปัจจุบันกระท่อมแห่งนี้ถูกเปลี่ยนมือไปเป็นของ Swiss Alpine Club ชมรมนักปีนเขาชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์ โดยได้เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้าไป เพื่อรองรับผู้คนที่กำลังมีปัญหาในระหว่างการปีนเขานั่นเอง วัดฉวนกงซื่อในประเทศจีน วัดลอยฟ้าสุดหวาดเสียวบนความสูงกว่า เจ็ดสิบห้า เมตรแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม และเป็นสถานที่ในการทำสมาธิ โดยมีอายุมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้ว โดยตัวอารามมีการผสมผสานระหว่างลัทธิเต๋า ศาสนาพุทธ และขงจื้อ มีการเจาะผนังเพื่อสร้างทางเดินไปยังห้องต่างๆกว่า สี่สิบ ห้อง ทำให้ผู้ที่ได้ไปเยี่ยมชม เสมือนกับตัวเองกำลังลอยอยู่เหนือพื้นเลย จัดเป็นวัดพันปีที่ยังคงสภาพดีมาจนถึงปัจจุบัน หอเอนเมืองซานโตสในประเทศบราซิล มาที่สิ่งก่อสร้างปัจจุบันกันบ้าง กับเหล่าอพาร์ตเมนต์เอียงในเมืองซานโตสที่มีผู้คนอาศัยอยู่จริงๆ เหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะเกิดจากความผิดพลาดในการก่อสร้างในอดีต ที่มีการวางเสาเข็มลงดินให้ลึกเพียง สี่ถึงห้า เมตรเท่านั้น ทำให้เหล่าอาคารในเมืองเริ่มเอียงอย่างที่เห็นนั่นเอง ทางนี้ทางการบราซิลได้ทำการบูรณะตัวตึกอยู่เรื่อยๆ และบอกให้ประชาชนสบายใจว่ามันจะไม่ล้มต่อกันแบบโดมิโนหรอก ถ้าตึกจะล้มมันจะตกลงมาในแนวตั้งซะมากกว่า ได้ยินอย่างนี้แล้ว คนพักอาศัยในตึกคงจะสบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะ ไอ้ มีทีโอรา มอนนาสเทอรีในประเทศกรีซ สถานที่สุดอันตรายที่ถูกจัดให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก กับอารามที่ถูกสร้างขึ้นโดยเหล่านักบวชตั้งแต่ศตวรรษที่ เก้า มีการใช้แท่งหินสลักขนาดใหญ่ วางตั้งอยู่ที่ขอบของภูเขาไฟ ในพื้นที่ที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อไม่ให้ถูกรบกวนจากผู้รุกรานชาวเติร์ก โดยในอดีตการจะขึ้นไปนั้น คุณต้องไต่เขาขึ้นไป หรือรอให้นักบวชส่งกระเช้าเชือกลงมาให้เท่านั้น แต่ในปัจจุบันได้มีการสร้างบันไดและเส้นทางเดินรถ เพื่อรองรับการมาเยือนของนักท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Phoenix House ในฮาวาย ถ้าคุณเคยฝันอยากไปอาศัยอยู่ในเขตภูเขาไฟแบบแอดละก็ Phoenix House คือคำตอบของคุณ เพราะบ้านหลังนี้อยู่ห่างจากภูเขาไฟที่ยังไม่ดับสนิทเพียงสี่ไมล์เท่านั้น โดยตัวบ้านจะตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งลาวาที่แห้งสนิทแล้ว และแม้ว่าตัวภูเขาไฟจะไม่มีการปะทุอีกหลังจากการระเบิดเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แต่การที่ไม่รู้ว่ามันจะปะทุอีกเมื่อไหร่นี่แหละ คือประสบการณ์ที่จะหาไม่ได้จากที่อื่นเลย ถ้าคุณชอบเรื่องของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ